สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่รักทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ วันนี้ก็พามาเข้าสวนจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ขอมาย้ายผัก เบิ่งผัก จัดการหอยทาก หอยทากก็มากินผักพี่น้อย แล้วก็แยกกัน แยกต้นผัก ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นไอ้ต้นกวางตุ้ง ผักกวางตุ้ง กวางตุ้งนี่มันมาจากประเทศจีนบ่ จีนคือเกาหลีเนี่ย ประมาณนี้นะ ผักอันแนวนี้ ปลูกใส่กระถางไอ้นี่น้อยไว้เนี่ย ก็เป็นบัก เบิ่งว่ามันสิต้นใหญ่ส่ำใดเนาะ แต่ก็งามอยู่เด้จ้ะ เบิ่งว่าเขาจะแตกกอออกมาได้ส่ำใด แล้วก็จะมีผักสลัด โอ้ สลัดพี่น้อย สลัดก็กำลังงามเด้ ฝั่งนี้บ่ปานใดจ้ะ แต่ว่าฝั่งนี้คือสิได้กินอยู่ <laughs> คือสิได้กินอยู่หั่นนี่ โอ้ย ฮ้อนแต่มื้อนี้อากาศฮ้อน พี่น้อยก็มาปลูกไอ้ ย้ายไอ้ใบแมงลักนี่ แยกออกมาปลูก เพราะว่าซื้อมามันเป็นกระถางแล้วมันจะมีหลายต้นเนาะ พี่น้อยก็เอามาแยกออกค่ะ มาแยกลงในกระถางใหญ่ แซมๆไปก็อันบักพริกนี่ล่ะ อยู่นำกัน นั่นก็แม่แมงลักคือกันจ้ะ ถืกหอย ถืกหอย ถืกแมลงแทะ เห็นบ่ รอดล้มรอดตายเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย มันก็บักพริก บักพริกกำลังออกดอก เห็นบ่จ้ะ บักพริกออกดอกแล้ว บักพริก บักตำลึง ตำลึงก็งาม แทงยอดขึ้น ไปพุ้น ข้างนอกก็มีจ้ะ ข้างนอกก็จะมีชะอม มีใบกะเพรา ใบไอ้โหระพาเนาะ ข้างนอก แล้วก็จะมีผักกันจอง พู้นกันจอง มา นั่นกันจอง กันจอง มีอยู่ห้าหกต้นละกันจอง ก็บักเขือ ที่ปลูกเอาไว้เนาะ ทางพุ้นก็จะเป็นบักแตงกวา ทางพี้ก็จะเป็นที่พี่น้อยหว่านเมล็ดเอาไว้นะ ไอ้แครอทนะ งามคักเด้พุ้นนะ ใบว่าแครอท แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นไอ้ผักชี ผักชีปลูกเอาไว้ อยากได้ฮากมัน เอาไปไว้เฮ็ดกับข้าวจ้ะ ปลูกต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ พืชผักแล้วก็มาตัดหญ้า ตัดหญ้าตรงนี้ สวนหย่อม ตัดแล้วแล้ว ตัดแล้วแล้วก็หอบแฮกๆ นี่ก็ <laughs> อย่างที่บอกแล้วจ้ะ พลูคาวตองคือเก่าแหละ บอกแล้วว่าพี่น้อยมีพลูคาวตองหลาย หน้าบ้านหลังบ้าน ต้นกำลังเป็นตากินเลยเด้อนั่นน่ะ ดอกอ่อนๆ นี่ก็กินแซ่บเด้อนั่นน่ะ แต่ว่าพี่น้อยกินบ่ไหวดอกจ้ะ มันหลายโพด พลูคาวตอง นี่ก็ดอกมงดอกไม้ พี่น้อยก็ตัดหญ้าแล้วแล้ว นี่ก็ต้นหญ้าหวาน ดอกแก่มัน เดี๋ยวมันก็ปลิว ปลิวไปหาเกิดหม่องอื่น นี่ก็ต้นบักยม กำลังสิเริ่มสุกแล้วนะ บักยม เห็นบ่ บักยมฝรั่ง เปรี้ยวสะใจดีขนาด มานั่งพักชมเชยฝีมือเจ้าของ เมื่อยเติบอยู่เด้อ เฮ็ดงานในอากาศร้อนๆ บ่มีแดดมื้อนี้ แต่ว่าร้อน ร้อนอ้าว จ้ะ ถ่ายในสวนให้เบิ่ง น้อยตัดหญ้าหัวแต่แล้ว เบิ่งดอกไม้เหลืองๆ นั่นเด้อ ดอกไอ้นั่นเด้อจ้ะ ดอกไอ้เลดี้ ขึ้นหม่องเดียวนี่ละทุกปี ดอกเขาบ่ทันได้บานนะ ดอกถ้าเขาบานเต็มที่มันก็สิสีเหลือง สีเหลืองสวย เป็นไอ้พืชชนิดหนึ่งที่สำหรับสตรี สตรีนะจ๊ะเนาะ ก็คือชื่อมันล่ะเนาะ ยาเลดี้ เลดี้กับผู้หญิง เอามาต้มชงชากินแก้ปวดท้อง นี่แหละจ้ะ ได้ความรู้หน่อยหนึ่งเนาะ นี่แหละบรรยากาศของมื้อนี้ รถแล่นวุ่นวันวุ่นวัน แล้วก็นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่หลังบ้าน พุ้นก็จะเป็นโต๊ะปิกนิกที่พี่น้อยนั่งกินข้าวลงคลิปนะจ๊ะ นะ กางฮ่มไว้กันแดดกันฝน ต้นไผ่ถืกฝนก็กำลังเขียว มาเบิ่งอันหน่วยอันนี้เด้อพี่น้อยเก็บไปกินแล้วรอบนึงแล้วอันนี้ กำลัง มันกำลังสุกจ้ะถ้ามันสุกมันจะเป็นสีม่วงม่วง ม่วงเข้มเกือบจะดำพุ่นละ นั่นแหละคือสุกเนาะ ประมาณนี้ ทำนี้กับคนมากินเปรี้ยวๆก็เก็บไปกินได้เลยจ้ะ จะออกก็อมเปรี้ยวอมหวานนะซ้ำนี่ พี่น้อยก็กิน พี่น้อยก็มากินซ้ำนี่แหละ อมเปรี้ยวอมหวานสิละ ยำยำยำ กำลังแซ่บเลย เก็บกินคาต้นนี่ละถ้าว่าเราบ่ได้ฉีดยาอิหยังเนาะ ปลอดสารพิษก็สิมีแต่แมลงมาบินมาตอมนั่นล่ะ ปีนี้ดกเด้นี่เป็นพุ่มเป็นพวงนี่ ปีที่แล้วบ่ดกแต่ว่าปีนี้ดกดก มีประโยชน์ด้วยจ้ะนี่วิตามินสูง อันนี้ไอ้ใบเงินดอกใบเงินใบทอง ใบเงินใบทอง ใบเงินใบทองนี่ก็บ่มักอยู่กับแดดเด้อมักอยู่ในร่มคันเอาออกแดดใบเขาก็สีเหลืองสิบ่งามถ้าอยู่ในร่มใบเขาสีเขียวสวย พอๆกันล่ะกับไอ้ผีเสื้อ ในผีเสื้อก็บ่มักแดดถ้าออกแดดสีก็สิบ่สวย ถ้าอยู่ในร่มสีเขาก็สิเป็นสีม่วงเข้มสวย กันถูกแดดก็จะเป็นสีแบบ จางๆสีบ่ งามออกเหลืองๆ แต่พี่น้อยเอาไว้ในร่มแต่บางครั้งมันก็พี่น้อยบ่อยู่บ้านมันก็จะถูกแดดแน่ แดดส่องมาแน่เนาะเพราะว่าพี่น้อยสิ ขณะร้อนสิเอาตั้งไว้ข้างนอกตลอดเลย ขณะหนาวก็สิยกเขาเข้าบ้าน แต่ว่าคันพี่น้อยกลับมาทันก็ จะเอาเขาเข้ามาไว้ในร่ม ถ้าช่วงใดแดดมันแห้งๆก็ เลิกงานมาบ่ทันเขาก็จะถูกแดดแน่ ใบก็เลยบ่ค่อยสวย แต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะแต่ใบมันบ่สวยเราสามารถที่จะถอนใบมันทิ้งได้มันดึงออกง่ายจ้ะใบมัน นะ คันใบมันบ่สวยเราก็ดึง นี่มันดึงออกมาง่าย แล้วมันก็สิโป่งขึ้นมาใหม่เพราะว่ามันเป็นหัวอยู่ข้างในนะ เห็นบ่ ก็โป่งขึ้นมาใหม่ แล้วก็สิงาม เป็นพืชที่ดูแลง่าย บ่ต้องอิหยังมันมากมายเลยรดน้ำ เพราะว่าเขาสิมักกินน้ำ ดอกไม้ ดอกไม้อันนี้งามๆเลยพี่น้อง พี่น้อยปลูกผสมผสานกันไว้เนี่ย สีชมพู สีชมพู สีส้ม ผสมกัน งามดีเนาะ นี่แดดออกแล้วนี่ ฮ้อน ฮ้อนบูบเลย แอปเปิลปีนี้ก็ดก แอปเปิลน้อย ต้องให้เขาแก่ก่อนค่อยจะกิน เพราะจะออกรสชาติแบบว่าเปรี้ยวๆ ออกเปรี้ยวๆ พี่น้อยก็มักกินอยู่อัน ต้นหอมกำลังออกดอก นี่ก็คือบรรยากาศของมื้อนี้ แล้วก็งานที่ได้เฮ็ดในมื้อนี้ เจ้าจ้ะ มื้อนี้ก็อัปเดตกันแค่นี้ก่อน แล้วพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณที่มาติดตามกัน บ่ว่าจะทางฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะจ้ะ ขอบคุณที่มาติดตามพี่น้อย คลิปพี่น้อยก็บ่มีอิหยังให้ตื่นเต้นดอกจ้ะ ก็คลิปบ้านๆเนาะ ถ่ายทอดชีวิตของคนไทยในประเทศเนเธอร์แลนด์ ความเป็นอยู่จ้ะ จั่งซี้แหละจ้ะ คุณ ฟ้าก็มืดๆมาอยู่ คิดว่าค่ำๆก็คือสิมีฝนตก แล้วก็ต้นแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลน้อยจ้ะ ดกคือกัน พู้นหน่วยกากซากอยู่ นั่นละ โอเคจ้ะ พี่น้อยก็เข้าบ้านก่อน แล้วพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า